สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถยนต์มือสองเพื่อคุณครับผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือสองบริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัด นี่วันนี้ผมอยู่ที่โกดังบางพลีนะครับจังหวัดสมุทรปราการครับนะพามาดูรถยนต์ Toyota Altis ครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก เบนซินรุ่น G ครับเกียร์ออโต้นะปี สองพันสิบแปด เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่าครับผมสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับเป็นยี่ห้อ Toyota ครับ Altis นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก เบนซินครับรุ่น G เกียร์ออโต้ครับ เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่าครับสีบรอนซ์เงินอ่ะเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องกันก่อนเลย นี่ รถยนต์ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับนี่ เมื่อมีการซื้อขายแล้วเราทำความสะอาดให้ ทั้งภายในและภายนอกรวมถึงห้องเครื่องด้วยครับ นี่ น็อตฝากระโปรงมีรอยขยับหนึ่งครั้งนะครับ นี่สองฝั่งนะ สติกเกอร์ยังอยู่ครับมอก ฝาเดิมนะครับ แก้มเดิมคาน เดิมครับ นี่ หม้อน้ำครับ คานเดิมนะครับยัง ไม่มี ชนหนักนะครับคันนี้นะไม่มีชนหนักนะครับ มีรอย รอยบางๆครับถอดฝากระโปรงหน้าจะมีการทำสีนะอาจจะโดนพวกเม็ดหินอะไรพวกนี้นะ ไม่มีชนหนักครับ รอบๆคันครับ นี่ รถยนต์เป็นสีบรอนซ์เงินครับเป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่า อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู ยางก่อนนะครับ ยางเป็นอ่า สองศูนย์ห้าทับห้าห้าครับ อาร์ สิบหก นะ ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ครับสัปดาห์ที่ สี่สิบเอ็ด อ่าพวกนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับเมื่อมีความมีการซื้อขายแล้วเดี๋ยวเราทำการลอกออกให้ครับทำความสะอาดให้ขัดให้เรียบร้อยครับผม ขัดให้เหมือนใหม่เลยครับนะ นี่ด้านหลังครับตัวนี้ก็เป็น สติกเกอร์เช่นกันนะครับเราก็ ทำการลอกออกขัดคราบกาวออกให้หมดเลยครับ เลขไมล์นะครับรถยนต์คันนี้นะ หนึ่งแสนสี่พันเก้าร้อยหก กิโลเมตรครับ เป็นปุ่ม Push Start ครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับ มีปุ่ม ควบคุมเครื่องเสียงนะครับที่พวงมาลัยนะครับ เกียร์ อัตโนมัติครับระบบแอร์ วิทยุครับภายในเป็นเบาะหนัง สีเบจครับ นี่เป็นเบาะหนังสีเบจนะ เราทำความสะอาดให้ด้วยนะครับเบาะหนังนะเราขัดให้ใหม่นะให้มันดูสะอาด มากกว่ามากขึ้นนะครับ นี่กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกครับ ด้านหลังครับ นี่เพดาน แค่นี้ก็ สะอาดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราจะขัดให้มันสะอาด มากขึ้นกว่านี้อีกครับ น็อตฝาท้าย น็อตฝาท้ายยังไม่มีรอยขยับนะครับ นี่ น็อตฝาท้าย ยังไม่มีรอยนะ อ่ะดูด้านในครับนี่ยาแนว เดิมจากโรงงานนะครับยังอยู่นะ ยางอะไหล่ครับ นี่ ยาแนวยังอยู่ครับเดิมๆเลย นี่เม็ดอาร์ค ยังอยู่ครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะครับคันนี้นะอ่ะมีรอยตำหนินิดนึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราแก้ไขให้นะครับน่าจะเป็นรอยการเปิดประตูชนนะ แล้วก็นี่ ใต้สเกิร์ตครับนะสเกิร์ตหน้านะครับเดี๋ยวเรา ทำความทำทำทำการแก้ไขให้นะครับตัวสเกิร์ตหน้านะเดี๋ยวทำทำสีให้ใหม่ครับ นี่ส่งเคลมทำสีให้ใหม่ครับชิ้นหน้านี้ นอกนั้นก็ ไม่มีแล้วครับนี่ฝากระโปรง ไม่มีครับนะก็จะมีแค่ ข้างประตูแล้วก็สเกิร์ตหน้าครับเดี๋ยวเราแก้ไขให้ครับ สำเนาเล่มครับ รถยนต์เป็นปี สองพันสิบแปด จดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าเบนซิน เจ้าของลำดับที่หนึ่งครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะครับคันนี้ อ่ะประมาณนี้ครับผม ครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจรถรถยนต์ Toyota Altis คันนี้นะครับคันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางพลีนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะสามารถโทรเข้ามานัด ได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ เก้า หก หก เก้า หก ติดต่อเซลปิ๊กนะครับนัดมาดูรถคันนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูถึงตัวรถเลยนะ ราคานะครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับ สี่แสนเก้าพัน บาทครับนะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ครับเงินสดก็ได้นะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Everybody there.